วันพรุ่งนี้แล้วนะครับจะเริ่มการสมัครสวอย่างเป็นทางการครับมีหลายกลุ่มอาชีพที่ไปสมัครได้สัปดาห์ที่แล้วก็เปิดให้รับใบสมัครสวกันมาแล้ว สนใจลองหน่อยไหมคุณพิมพิมล
ยังไม่ไม่ครบคุณสมบัตินะคะ <laughs> อายุยังไม่ถึงนะคะ
สื่อก็เป็นหนึ่งในยี่สิบ
ค่ะ
กลุ่มอาชีพนะครับที่ยื่นได้ยังมีเวลาครับตลอดหนึ่งสัปดาห์แต่ตอนนี้ทางกกต.ก็เตรียมความพร้อมอาจจะมีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของคุณสมบัตินะครับ
ค่ะส่วนข้อสังเกตตอนนี้ก็คือว่าจำนวนคนที่ไปรับใบสมัครเนี่ยยังอยู่ในหลักเรียกว่า สามหมื่น นะคะยังไม่ถึงหลักแสนอย่างที่กกต.เขาเคยบอกเอาไว้นะคะทีนี้กกต.ก็ประเมินว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องเทคนิคเกี่ยวกับคุณสมบัติเรื่องการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพหรือว่าการเลือกไขว้ที่ยังมีความสับสนอยู่บ้างนะคะตรงนี้หลายคนอาจจะยังไม่ตัดสินใจค่ะ วันนี้ทางกกต.ก็ไปตรวจสอบสถานที่ภายในสำนักงานเขตคันนายาวและบางกะปินะคะเพื่อเตรียมความพร้อมรับสมัครสววันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันแรกนะคะทางนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.บอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ยอมรับว่าจะต้องรอลุ้นคนที่ลงสมัครค่ะหลังจากที่เงื่อนไขทั้งเกณฑ์อายุกลุ่มอาชีพทำให้หลายคนเนี่ยชั่งใจว่าจะสมัครดีหรือไม่ ส่วนกรณีเรื่องร้องเรียนคาดว่าจะมีสามประเด็นหลักๆก็คือคุณสมบัติของผู้สมัครการทักท้วงระหว่างลงคะแนนแต่ละระดับและการหัวหรือการจ้างลงสมัครแต่ยืนยันว่าจะไม่กระทบกับไทม์ไลน์การประกาศผลสองร้อยสวตามกำหนดเดิมที่วางเอาไว้คือต้นเดือนกรกฎาคมโดยได้ให้แนวทางในแต่ละพื้นที่ให้รับสมัครสวไปก่อนหากขาดคุณสมบัติหรือว่ามีข้อร้องเรียนก็ให้ยื่นต่อผู้อำนวยการเขตส่งเรื่องต่อให้กับศาลฎีกาพิจารณาในภายหลังนะคะ
เมื่อคนทำงานมั่นใจเนี่ย แต่ก่อนเพราะยังไม่ได้คุยกับคนทำงาน แต่ว่าเมื่อมามาคุยกับท่านลงพื้นที่คนทำงาน มีความมั่นใจ สิ่งที่จะทำให้อาจจะ มี อะไรอะมีอะไรอยู่ในใจอยู่บ้างก็คือว่า เราจะได้สวตามที่ รัฐธรรมนูญออกแบบไว้หรือไม่ คือตัวคนน่ะเหมาะสมที่จะเป็นสวหรือไม่ อันนั้นอันนั้นน่ะไม่น่าจะใช่เรื่องของกกตหรือทาง คนเลือก คนเลือกอย่างเดียว น่าจะเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสังคมนะครับว่าเราจะได้สวแบบไหน แต่ สองร้อยเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะเป็นไปตาม โรดแมพครับ
สิ่งที่เลขาธิการกกต.ย้ำถึงการระมัดระวังนะครับก็คือการนำข้อมูลแนะนำตัวที่กรอกประวัติในใบสมัครหรือแบบสวสามเอาไปเผยแพร่ในช่องทางอื่นๆเพื่อให้ผู้สมัครคนอื่นๆแล้วก็ประชาชนรับทราบครับอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษขณะที่กกต.ก็ตั้งศูนย์ข่าวส่วนกลางนะครับแล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่ดูแลดูแลการเลือกสวครั้งนี้ แต่ถ้าประชาชนมีข้อมูลการเลือกสวที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมมีพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎหมายก็ให้ส่งข้อมูลไปที่แอปพลิเคชันตาสับปะรดโดยจะมีเงินค่าตอบแทนสำหรับการแจ้งเบาะแสด้วยครับ ขณะที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้มีการจัดบรรยายให้ความรู้และข้อกฎหมายการได้มาซึ่งสวครับโดยพันตำรวจโทระพีพงษ์จิระพัฒนาลักษณ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าใน สามสิบสอง อำเภอมีผู้สนใจรับเอกสารใบสมัครกว่า สามร้อยห้าสิบ คนครับส่วนสิ่งที่จะต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือการรวมกลุ่มของผู้สมัครว่าจะเกิดการทุจริตฮั้วกันหรือไม่จึงต้องคอยหาข้อมูลแล้วก็จับตาดูเป็นพิเศษครับ
ส่วนในภาคเหนือค่ะ ไปดูหลายจังหวัดก็เตรียมความพร้อมการรับสมัครวันพรุ่งนี้นะคะ ที่เชียงใหม่มีผู้ขอรับใบสมัครมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน เป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนองค์กรภาคประชาชนที่จัดกิจกรรมโค้งสุดท้ายก่อนวันสมัครสวก็มีการเปิดโต๊ะคลินิกตอบคำถามข้อสงสัย ผู้ที่เตรียมลงสมัครบริเวณลานประตูท่าแพ แล้วก็ยังจัดเสวนาหัวข้อจะได้อะไรจากระบบใหม่ที่เลือกกันเองพร้อมกับฟังเสียงคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้มีสิทธิ์ลงสมัครค่ะ